สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะ ขึ้นภูนะคะ หาเก็บดอกกระเจียวค่ะจักสิมีบ่มีดอกกับพี่น้องเลย ไปจ้ะไปเก็บนำกันเด้อค่ะ แล้วก็ชมวิวไปนำกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ อยู่เทิงภูนะคะ พี่น้อง ยังไม่เห็นดอกกระเจียวจักดอกอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย นะคะมาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะบ่มีดอกกระเจียวก็ได้ บรรยากาศข้างบนนะคะ บนภู ข้างล่างนะคะ ที่เดินขึ้นมานะคะ ก็สูงเติบอยู่ค่ะ โอ้ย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  ผักหวานก็คือบ่เห็นจักต้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยของเฮาว่าบอกว่า ติดเฮานำทำไมลบออก
โอ้ย
โทษลบออก บ่มีนกเอ้ยบ่
แล้วก็พามาเบิ่งบรรยากาศนะคะอยู่ของบนภูนะคะ ผักหวาน แตกยอดงามงามจ้ะพี่น้องเลย นี่ค่ะ พอดีเก็บเลยค่ะ นี่แต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง ที่อ่อนเด้ ยอดอ่อนๆอวบๆเด้อค่ะพี่น้องผักหวานน่ะ
เห็นอยู่นี่ก็คือต้นจิกเนาะจ้ะพี่น้อง
ไปย่างต่อพี่น้องพวก ไปเบิ่งส้มวิวไปน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หาเก็บผักหวานไปน้ำเนาะจ้ะ ย่างมานำกันเด้อพี่น้อง มีอีกบ่เนาะเห็นอีกบ่เนาะพี่น้องเลย มาหาดอกกระเจียวนำมันยังบ่ทันได้ดอกดอกกระเจียวจักดอกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่กินบ่น้อจ้ะมัน เห็นผักหวานแล้ว เห็นต้นแล้ว ต้นบ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้องผักหวานก็ได้ ต้นน้อยๆนะคะ ของหันขึ้นแนวมาเป็นยอดคือบ่มียอดละบาด มีแต่ใบพี่น้องเอ้ยบ่มียอดขนาด ยอดกำลังปงจากพี่น้องฝนตกใส่ หาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง อ้าวมื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า